แวนการ์ด V Series Deck Profile
สวัสดีครับ ผมไฟเตอร์ไม้ วันนี้ผมจะมาจัด deck profile คาเงโร่สายเพลิงแห่งวันสิ้นโลกโอเวอร์ลอร์ด deck นี้จะเน้นในการ retire ฝ่ายตรงข้าม และมาพร้อมกับความสามารถใหม่ นั่นก็คือ Dragonic Overlord
The
Great ที่มีความสามารถในการ stand แวนการ์ดและเนโอเฟมโจมตีได้ถึง ห้า รอบ จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลย ก่อนเข้าสู่เนื้อหาหลักขอกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ใบแรก Dragonic Overlord The Great มี skill auto ช่องแวนการ์ดเมื่อลงสนาม call Dragonic Neo Flame จาก drop zone ของคุณไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง rear guard เป็นการ์ดที่เล่นคู่กับ Dragonic Neo Flame นะครับ และยังมี skill auto ช่องแวนการ์ด turn ละหนึ่งครั้ง เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี ถ้าใน soul ของเรามีการ์ดเกรดสาม counter blast หนึ่งทิ้งมือ สอง ใบ stand unit นี้และ Dragonic Neo Flame หนึ่งใบ และ unit เหล่านั้นลบหนึ่งได้จนจบ turn เป็นการ์ดที่ทำ wave คู่กับ Neo Flame นะครับผม โจมตีได้ถึง ห้ารอบเลยทีเดียว ต่อไป Dragonic Overlord มี skill active ช่องแวนการ์ดหรือช่อง rear guard soul blast หนึ่งใบ unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หมื่น จนจบ turn และยังมี skill auto ช่องแวนการ์ด turn ละหนึ่งครั้ง เมื่อ unit นี้โจมตี hit counter blast หนึ่งทิ้งมือ สอง ใบ stand unit นี้ และ unit นี้ลบหนึ่งได้จนจบ turn เป็นการ์ดที่มีความสามารถ stand แวนการ์ดนะครับผม ถ้าโจมตี hit และถ้าอยู่ช่องแวนการ์ดหรือช่อง rear guard ก็ได้ soul blast หนึ่งใบ unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หมื่น นะครับ เอามาลงช่อง rear guard ก็ได้นะครับผม ต่อไป Dragon Full Armor Blaster มี skill call ช่องแวนการ์ดหรือช่อง rear guard ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามพัน และยังมี skill auto ช่องแวนการ์ดหรือช่อง rear guard เมื่อการ์ดใบนี้ลงสนาม soul blast สองใบ เลือก retire rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ จากนั้นดูการ์ดใบบนสุดกองของเรา เจ็ด ใบ แสดงการ์ดที่มีคำว่า Overlord ในชื่อการ์ดไม่เกิน หนึ่ง ใบ จากนั้นนำกลับขึ้นมือและสลับกองการ์ด เป็นการที่ช่วย retire สนามของฝ่ายตรงข้ามนะครับผม และยังมี skill เปิด เจ็ด ควบคู่กันมาด้วยนะครับผม เอาไว้หา Overlord นั่นเอง ต่อไป Dragonic Neo Flame มี skill auto ช่อง rear guard เมื่อ Dragonic Overlord The Great ของคุณโจมตี unit นั้นได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าพัน จนจบการต่อสู้ จากนั้นสามารถ counter blast สอง unit นั้นได้รับ หนึ่ง critical จนจบการต่อสู้ เป็นการที่ช่วย buff พลังให้กับ Dragonic Overlord The Great นะครับผม ถ้า The Great โจมตีแล้วก็ The Great จะบวกพลังโจมตี ห้าพัน และสามารถ counter blast สอง ได้ จะบวกอีกหนึ่ง cri ต่อไป Berserk Dragon มี skill auto ช่องแวนการ์ดหรือช่อง rear guard เมื่อการ์ดใบนี้ลงสนาม counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งเลือก retire rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ จากนั้นถ้าอยู่ช่องแวนการ์ดแล้วก็จะได้จั่วหนึ่งใบ เป็น skill ที่ช่วย retire สนามของฝ่ายตรงข้ามนะครับผม และถ้าอยู่ช่องแวนการ์ดจะได้มือเพิ่มขึ้นอีก และยังมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีใส่แวนการ์ดถ้าจำนวน rear guard ของคู่แข่งมีน้อยกว่าของเรา unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามพัน จนจบการต่อสู้ โจมตี หมื่นสามพัน นะครับผม ต่อไปซาเบลดาโกนิลมี skill auto ช่องแวนการ์ดเมื่อ unit นี้โจมตีฮิตจั่วหนึ่งใบ และยังมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูก retire ใน turn คุณ retire unit นี้จั่วหนึ่งใบ เป็นการ์ดที่ช่วยจั่วนะครับผมถ้าเห็นฝ่ายตรงข้ามถูก retire แต่ถ้าเราเริ่มหลังแล้วอยู่ช่อง van ถ้าเราโจมตีฮิตแล้วก็จะได้จั่วหนึ่งใบ ต่อไปเพลิงแห่งความหวังเอลโมมี skill call ช่อง rear guard ในการต่อสู้ที่ unit นี้ boost unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามพัน boost หมื่นหนึ่งพัน นั่นเอง ถ้าเอาไปเล่น combo คู่กับเบอร์เซิร์กดากอนแล้วก็จะโจมตีได้ถึง สองหมื่นสี่พัน เลยทีเดียว และยังมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูก retire ใน turn คุณ retire unit นี้จั่วหนึ่งใบ จากนั้น counter charge หนึ่งใบ เป็น skill ที่ช่วยเพิ่มมือและช่วยหงาย dam นั่นเอง ต่อไปจอมเวทมังกรมารคินนารา มี skill active ช่อง rear guard counter blast หนึ่ง retire unit นี้ คุณเลือก rear guard ของคู่แข่ง สาม ใบ retire rear guard ทั้งหมดของคู่แข่งนอกเหนือจากการ์ดที่เลือก เป็นการ์ดที่ช่วย retire สนามของฝ่ายตรงข้ามนะครับผม โดยการเลือก สาม ใบของฝ่ายตรงข้าม และ retire ที่เหลือทั้งหมด เอาไว้สู้กับ clan Accel นะครับผม ต่อไป Calamity Tower Wyvern มี skill active ช่อง rear guard soul blast หนึ่ง retire unit นี้ แวนการ์ดของคุณ หนึ่ง ใบได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หมื่นห้าพัน จนจบ turn เป็นการ์ดที่ช่วยบวกพลังให้กับแวนการ์ดของเรานะครับผม เพราะว่าแวนการ์ดของเราสามารถทำรอบตีได้ เพราะว่า Dragonic Overlord โจมตีได้ถึง สอง รอบนั่นเอง ต่อไปมาดูกันที่ trigger กันนะครับ ใบแรกร่างแปลงแห่งหอกทา เป็น critical trigger นะครับ ต่อไปจอมเวทมังกรมารลักซ่าเป็น critical trigger นะครับ ต่อไปไวเวิร์นการ์ดบาลี่เป็น draw trigger นะครับผม เป็น draw พิทักษ์นั่นเอง ต่อไปดากอนมองเกนโจเป็น heal trigger นะครับ ส่วน trigger ที่ผมใส่เป็น critical trigger ถึง แปด ใบ เพราะว่าแวนการ์ดของเราโจมตีได้ถึง สอง รอบนะครับผม ถ้าเราได้คริตั้งแต่แวนการ์ดของเราโจมตีรอบแรกทำให้กดดันฝ่ายตรงข้ามมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นตัวเริ่มลิซาร์ดลันเนอร์อันดู เมื่อถูก ride ทับจะได้จั่วหนึ่งใบ ต่อไปไปดู test combo กันเลยครับ เข้าสู่ช่วง test combo กันเลยครับ เริ่มจาก ride เกรดหนึ่งนะครับผม ช่วง ride เกรดหนึ่งถ้าเราเริ่มก่อนเราจะ ride เป็นอะไรก็ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเราเริ่มหลังผมจะแนะนำเป็นชาเบลนาโกนิว มี skill บอกว่าเมื่อการ์ดนี้อยู่ช่อง van ถ้าโจมตีฮิตจะได้จั่วหนึ่งใบนะครับผม แล้วเราก็สามารถเอามาต่อ boost ได้จะเป็นโจมตี หมื่นหกพัน นะครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามป้องกันยากมากยิ่งขึ้น และดากอนไนท์ก็ถ้าฮิตแล้วก็จะได้จั่วหนึ่งใบ อ่า ride เลยครับดากอนไนท์ skill ตัวเริ่มได้จั่วหนึ่งใบ ต่อไปเข้าสู่ช่วง ride เกรดสองกันเลยครับ เข้าสู่ช่วง ride เกรดสองนะครับผม ผมจะแนะนำเป็น Berserk Dragon นะครับผม หรือว่า Dragon Full Armor Blaster นะครับผม สามารถ ride สลับกันก็ได้นะครับ Dragon Full Armor มี skill บอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ลงช่องแวนการ์ดหรือช่อง rear guard soul blast สองใบ เลือก retire rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบนะครับผม จากนั้นเปิดการ์ดใบบนสุดของเราเจ็ดใบ หาการ์ดที่มีคำว่า Overlord ในชื่อการ์ดไม่เกินหนึ่งใบกลับขึ้นมือ และสลับกองการ์ดนะครับผม เป็นการ์ดที่ช่วยค้นหา Overlord ได้นั่นเอง และ Berserk Dragon นะครับผม มี skill บอกว่าช่องแวนการ์ดหรือช่อง rear guard เมื่อการ์ดใบนี้ลงสนาม counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง retire rear guard ของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบ จากนั้นถ้าการ์ดใบนี้อยู่ช่อง van แล้วก็จะได้จั่วหนึ่งนะครับ แต่ผมจะ ride เป็น Dragon Full Armor Blaster นะครับผม เพราะว่าเราจะมาค้นหา Overlord กันเลย soul blast ครับผม retire rear guard ฝ่ายตรงข้าม จากนั้นเปิดการ์ดใบสุดเจ็ดใบของเรา นำ Overlord ในชื่อการ์ดไม่เกินหนึ่งใบกลับขึ้นมือนะครับผม จากนั้นสลับกองการ์ด จากนั้นถ้าบนมือของเรามี Dragonic Neo Flame ก็สามารถลง call ไปช่อง rear guard ได้เลยนะครับผม เอาไปแห่ได้เลย เพราะว่าถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในช่อง drop zone นะครับผม ถ้าเรา ride เป็น Dragonic Overlord The Great นะครับผม ก็จะสามารถ call Neo Flame จาก drop ลงช่อง rear guard ได้นะครับ อ่าลงไปตีเลย จากนั้นแวนการ์ดโจมตีครับผม ได้เช็ค Neo Flame มาครับ โจมตีอีกที ช่อง ride เกรดสองก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เข้าสู่ช่วง ride เกรดสามกันเลยครับ เข้าสู่ช่วง ride เกรดสามนะครับผม เราจะ ride เป็น Dragonic Overlord นะครับผม เพราะเราจะยังไม่สามารถ ride Dragonic Overlord D Gate ได้นะครับ เพราะ D Gate บอกว่าใน soul ของเราต้องมีเกรดสามก่อนนะครับผมถึงจะใช้งาน skill ได้ผมจะ ride เป็น Dragonic Overlord ครับผม force ที่แวนการ์ดเลย เพราะว่า Overlord มี skill เมื่อโจมตีฮิตนะครับผมสามารถ counter blast หนึ่งทิ้งมือสองใบ stand unit นี้และลบหนึ่งได้นะครับ จากนั้นผมจะ call เป็น Dragonic Neo Flame อีกหนึ่งรอบครับผม แล้ว call เอลโมจากนั้นแวนการ์ดโจมตีเลย เราจะไม่กด skill ของ Overlord นะครับผม เพราะว่าบางที soul เราถูกใช้ไปโดย Dragon Full Armor Blaster นะครับผม อาจจะยังไม่ใช้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากโจมตีฮิตแล้วก็ก็สามารถ soul blast แล้วบวก หมื่น ได้นะครับแต่ผมยังไม่ soul blast แล้วกัน โจมตีไปที่แวนการ์ด สองหมื่นสามพัน ได้เช็ค เกรดหนึ่งครับ เกรดหนึ่งครับ การเล่น Overlord นะครับผม ถ้าสมมติว่าเราได้คีเราก็จะกด skill ของ Overlord นะครับ counter blast หนึ่งทิ้งมือ สอง ลุกและลบหนึ่งได้นะครับผม เพราะว่าการที่เราได้เช็ค critical trigger ครับผม ตอนที่เราลุกมาครับผมจะโจมตีอีกสองคริทำให้กดดันฝ่ายตรงข้ามมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเราได้ไม่เจอ trigger เลยหรือว่าไม่ใช่ critical trigger ผมแนะนำว่าไม่ต้องกด skill ก็ได้นะครับ เพราะว่า Dragonic Overlord เวลาเรากด skill จะต้องทิ้งมือถึง สอง ใบเลย และลบหนึ่งได้ด้วยทำให้มือเราติดลบนั่นเอง ช่วง ride เกรดสาม ride แรกก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เข้าสู่ช่วง ride เกรดสามรอบ สอง กันเลยครับ เข้าสู่ช่วง ride เกรดสามรอบที่ สอง นะครับผม ผมจะ ride เป็น Dragonic Overlord The Great force ที่ช่อง rear guard ครับผม จากนั้น skill ของ The Great นะครับผมสามารถนำเนียเฟมจาก drop zone call ลงช่อง rear guard ได้ครับผม ผมจะ call ลงช่องนี้ครับผม จากนั้นผมจะลงเป็น Dragonic Neo Flame อีกหนึ่งใบนะครับผม เพราะว่า Dragonic Neo Flame มี skill บอกว่าเมื่อ Dragonic Overlord The Great ของเราโจมตีนะครับผม แวนการ์ดจะบวกพลัง ห้าพัน และสามารถ counter blast สองและแวนการ์ดจะบวกหนึ่งคีนะครับ และถ้าเราจะปิดเกมแล้วก็เราจะลงเป็น Calamity Tower Wyvern นะครับผม มี skill Soul Blast หนึ่งใบครับผม retire ตัวเองครับผม แวนการ์ดของผมบวก หนึ่งหมื่นห้าพัน ทำให้แวนการ์ดของเราโจมตีแรงยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าแวนการ์ดเราโจมตีได้ถึง สอง รอบเลยทีเดียว จากนั้นผมจะ call เป็นซาเบลดากอนิลนะครับผม เพื่อให้ต่อ boost กับเนโอเฟมนะครับ อ่าผมจะโจมตีแล้วครับผม ผมจะเอาเนโอเฟมโจมตีไปที่แวนการ์ดก่อนครับ จากนั้นแวนการ์ดโจมตีนะครับผม ด้วยพลัง สามหมื่นแปดพัน แต่มี skill ของเนโอเฟมครับผม บอกว่าเมื่อดิเกตโจมตีนะครับผมจะบวก ห้าพัน มี สอง ใบบวก หมื่น ครับ จากนั้นสามารถ counter blast สองบวกอีกหนึ่งคริ อ่าผมจะได้เช็คแล้วครับผม ได้เช็ค draw trigger ครับผม ส่งพลังให้กับเนโอเฟมข้างนี้ครับ อ่าพลังให้กับข้างนี้ครับผม จากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบ second check ครับผม เป็นเกรดสามครับ อ่าจากนั้น อันนี้พลังจะหายก่อนนะครับผม เพราะว่าพลังจะบวกแค่เมื่อจบการต่อสู้นะครับ จากนั้น skill ของ Dragonic Overlord The Great ครับผม counter blast หนึ่ง ทิ้งมือสองใบครับ ทิ้งเป็นสองใบนี้ครับผม ถ้าใน soul ของเรามีเกรดสามอยู่นะครับผม stand แวนการ์ดและ stand เนโอเฟมหนึ่งใบครับผม combo ช่วงปิดเกมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม Deck นี้สามารถโจมตีได้สูงสุดถึง ห้า รอบเลยทีเดียว ด้วยการแวนการ์ดจะโจมตี สอง รอบครับ แล้วก็เนโอเฟมจะโจมตีอีก สอง รอบนะครับผม เป็น สี่ รอบ แล้วก็อีกข้างหนึ่งจะโจมตี หนึ่ง รอบเป็น ห้า รอบนะครับ จากนั้นถ้าสนามฝ่ายข้ามมี rear guard เยอะนะครับผม ผมจะแนะนำเป็นจอมเวทมังกรมารคินารานะครับผม ที่มี skill บอกว่า counter blast หนึ่ง retire unit นี้นะครับผมฝ่ายข้ามเราเลือก rear guard ของฝ่ายข้าม สาม ใบนะครับ retire การ์ดทั้งหมดของคู่แข่งนอกเหนือจากการ์ดที่เลือกนะครับผม แล้วก็ skill ของเอลโมและ skill ของ ซาเบลดากโกนิวก็จะเกิดนะครับ สามารถ sac จั่วได้แล้วก็สามารถ อันนี้ก็สามารถช่วยหงาย dam ได้นะครับ และ skill จะทำงานนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อ่านทุกคอมเมนต์สำหรับวันนี้ไฟเตอร์ไม้ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ